ครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็อยากจะให้ทุกท่านฟัง คุณภาพเสียงครับ จากเจ้าลำโพง MicroPrecision ที่เรามาเก็บไว้ตรงนี้ นะครับ 3 ทางครับซีรีส์ 7 รวมถึง นี่นะครับ processor ตัวล่าสุดของ Alpine X800 นะครับ มาฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ เพลงนี้ครับ นี่ใช้จากวิทยุเดิมเลยนะครับ
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零地站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚。在某些时候，
เสียงแซกโซโฟนอยู่นั่นเลยครับแล้วนักร้องนี่อยู่ตรงกลางตรงนี้เลยครับทุกท่าน
避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸地面对自己。想一想，我曾经获得了什么，失去了什么，
Test เบสอีกสักเพลงนะครับ
正在追求什么。
ว่าเสียงเบสเหลือเฟือ ขนาดมาจาก bass box นะครับทุกท่าน ดูครับ สะเทือนรถครับ ก็ต้องบอกว่า คันนี้เนี่ย รายละเอียดเสียงครบถ้วนเวทีเสียงดีจริงๆครับ ต้องยอมรับว่าคุณสมบัติของลำโพงแล้วเจ้า processor ตัวนี้เนี่ย มันทำให้ส่งศักยภาพได้เต็มร้อยจริงๆ โอเค แล้วนี่ก็คือคุณภาพเสียงในรถคันนี้ครับกับ Alpine X800 ครับทุกท่าน